เด็กผู้หญิงคนหนึ่งเกิดมาเป็นเหมือนยอดมนุษย์ ชื่อของน้องคือโอลิเวียฟานเวิร์สอายุ สิบห้า ปี อาศัยอยู่ที่ประเทศอังกฤษ ตั้งแต่เด็กๆ เธอไม่เคยร้องไห้หรืองอแงเลย ตอนแรกๆ พ่อกับแม่ก็แค่คิดว่าโชคดี ที่ได้ลูกสาวเลี้ยงง่ายเฉยๆ แต่ในความเป็นจริงเธอเป็นอะไรที่มากกว่านั้นเยอะ โอลิเวียเคยล้มอย่างแรงครั้งหนึ่งจนทำให้ริมฝีปากฉีกขาดอย่างหนัก แต่น้องเนี่ยกลับไม่ร้องไห้สักแอะ เหมือนไม่รู้สึกเจ็บด้วยซ้ำทั้งๆที่แผลนั้นหนักมาก ถึงขั้นที่ว่าต้องทำศัลยกรรมพลาสติกครั้งใหญ่เพื่อแก้แผลนี้ จนมาถึงตอน เจ็ด ขวบ พ่อกับแม่ก็แน่ใจว่าลูกของเขานั้นพิเศษกว่าคนอื่นจริงๆแน่นอน เพราะโอลิเวียถูกรถชน แถมยังถูกรถลากต่อไปอีกหลายเมตร คนเป็นแม่เห็นเนี่ยก็ตกใจมากๆ แต่เด็กผู้หญิงคนนี้กลับลุกขึ้น และเดินออกมาโดยที่ไม่เป็นอะไรเลย ก่อนที่จะถูกพาไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจดูอาการ หลังจากที่ใช้เวลาอยู่พักใหญ่ หมอตรวจพบว่าโอลิเวียมีภาวะอาการที่เรียกว่า hormone sick deletion ซึ่งส่งผลให้เด็กคนนี้ไม่สามารถรับรู้ถึงอันตรายได้ คือไม่รู้สึกเจ็บปวด ไม่หิวรวมไปถึงไม่กระหายน้ำ แม่ของน้องบอกว่าเธอสามารถอยู่ได้นานถึง ห้า วัน โดยที่ไม่กินไม่นอนเลย ซึ่งตามข้อมูลแล้วโอลิเวียเป็นคนเดียวในโลก ที่มีอาการในลักษณะนี้ เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้